ทีนี้ก็มาถึงคำว่ากิเลสภูมิ กิเลสภูมิ ภูมิของกิเลส ภูมิคำนี้ก็แปลว่าชั้นเป็นชั้นๆเหมือนแผ่นดินนี่มันเป็นชั้นๆแผ่นดินจึงถูกเรียกว่าภูมิ ฉะนั้นหนึ่งชั้นมันก็มีชนิดเดียวกัน ในคัมภีร์ ที่เขารวบที่คัมภีร์ที่เรียกว่าเนติปกรณ์เนี่ยเขารวบรวมความหมายอย่างนี้เอามาไว้แสดงไว้ ให้มันง่ายกับการศึกษา เลยจัดกิเลสเป็นสี่ชั้น หรือสี่ภูมิ เรียกว่าอนุสยกิเลสกิเลสชั้นอนุสัยอยู่ข้างใต้เป็นความเคยชินอยู่ส่วนลึก เรียกว่าปริยุทธานกิเลสนี่แปลว่ากิเลสชั้นกลุ่มรุมรบกวนอยู่ตลอดเวลา ทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่น เรียกสัญโยชนะกิเลสนี่ทำหน้าที่เหมือนกับเชือกผูกสัตว์ให้ติด กันอยู่กับวัฏฏะสงสาร อยู่ในรูปของภพนั้นภพนี้ แล้วก็เรียกว่าอุปาทานกิเลสเป็นกิเลส ในขณะที่ให้เกิดทุกข์โดยตรง จะมีตัณหาและมีอุปาทาน ในขณะแห่งอุปาทานนั้นก็คือเกิดทุกข์โดยตรง เพราะกิเลสที่อยู่ในลักษณะอย่างนี้เรียกว่าอุปาทานกิเลส ท่านภูมิของกิเลสหรือชั้นของกิเลสก็หมายความว่ากิเลสที่กำลังทำหน้าที่สูงต่ำ หรือว่า ด้านนั้นด้านนี้ ชั้นนั้นชั้นนี้ต่างๆกันไป มันเป็นกิเลส โลภะโทสะโมหะนั่นแหละ แต่มันแสดงออกมาในรูปลักษณะที่ต่างกันเต็มรูปบ้างไม่เต็มรูปบ้าง เจือด้วยสิ่งนั้นบ้างเจือด้วยสิ่งนี้บ้าง ในขณะอันยาวนานบ้างในขณะอันสั้นบ้าง ถ้าเรารู้จักภูมิ ของกิเลส ไว้ครบถ้วน ก็จะรู้เท่าทันกิเลสยิ่งขึ้น ทำอุปมาหลับตาเห็นว่ากิเลส ในชั้นหนึ่ง มันอยู่ข้างใต้สำหรับ ก่อเชื้อขึ้นมาเรื่อย ทีนี้กิเลสอีกชั้นหนึ่งมันรุมล้อมอยู่รอบๆตัวเราในที่นี้ ทีนี้กิเลสอีกชั้นหนึ่งมันผูกติดเอาไว้กับความเป็นอย่างนั้นใหญ่หลุดออกไปได้ แล้วกิเลสอีกชั้นหนึ่งในระยะกระชั้นชิด มัน คลอดความทุกข์ออกมา ในขณะที่เกิดความทุกข์ นี่ภูมิของกิเลสที่เขากล่าวไว้ในพระคัมภีร์เป็นอย่างนี้